ตั้งโอ้ โยโค เปิดฟังปัญญา เว้าจะ หน้าเราได้ไหมนี่ อุ้ยสิเบิดแล้ว ต้องซื้อใหม่นะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ อุ้ยอยากไปสารคามเด้ แต่ว่าไม่ไปหรอก กลัว กลัวกลับมาสภาพแบบไม่ดี ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพาสปอร์ตพร้อมแล้วแอดนี่พร้อมบินนะคะวันที่ ยี่สิบเอ่อยี่สิบสามนะคะจีบินไปกรุงเทพก่อนแล้วก็ วันที่ยี่สิบสี่เช้าบินไปที่ฮ่องกงนะคะสวัสดีแม่จุ๊บแจงค่ะสวัสดีค่ะแม่ เดี๋ยวเราจะมีบินไปฮ่องกงนะคะวันที่เอ่อ พ่อบินยี่สิบสี่แต่ว่าไปยี่สิบสาม อู้ สวัสดีค่ะน้องนี่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ ทุกคนคะไปดูคายอ้อกันหรือยังคะหนูยังไม่ได้ดูเลย หนูว่าจะไปวันนี้แหละ มือนี่นาหวานมาก แม่หนูยังเขามาก พี่ๆท้วงบอกว่า แอนนี่ หนาคือเป็นยังสั้น เพิ่นบอกว่าหนาคือเป็น shading เป็นสั้น โอ้ยเป็นยังปากค่ะกันเลย สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทันไรครั้งแรกว้ายสวัสดีค่ะแม่ อุ้ย ถอดยากก็ได้ มือนี่สวยฉ่ำลืมไปสวยทุกมือ เอาเราเป็นคนสวยไหม เราเป็นคนสวยเราก็ต้อง ฉ่ำทุกวันนะคะสวัสดีค่ะลูกสาวสวัสดีค่ะบอสเฟมบอกถ้าดูขายอ้อต้องไปดูกับแฟนเอ้าทำไมอะคะ ถ้าดูคนเดียวดูไม่ได้ใช่ไหมคะแม่ ตั้ง โยก จะบ่ร้องไห้ เขากับว่าเขาเก็บบ่อยอยู่นะ ห้องเฮานี่ ห้องเรานี่เก็บบ่อยบ่อย แต่ว่ามันก็ ของมันเยอะขึ้นทุกวันพัสดุส่งทุกวัน ของก็เยอะขึ้นทุกวันเอาหนาหนาก็เขียนไปคนละทางแล้วบัดนี้ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีครับ ไปดูคายอ้อกันยังคะ บอเฟมต้องบอกกันกอดกันทั้งเรื่องเพราะกลัวผี นมนมหายเจ็บหายแล้วค่ะนมนมหายเจ็บแล้วนะคะ เด้งได้แบบปกติเลย จำได้น้องโยเกิร์ตน่ารักมากเลยมากับคุณพ่อสวัสดีค่ะน้องแอนนี่สวัสดีค่ะแม่ อุ๊ยตัดเล็บย้ำขึ้นบ่ได้ ก็คือนะคะ โอ้ย บ่ได้เอามาเนาะ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เอ่อต้องขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณเอ่อรองเท้าจากแม่บีนะคะแล้วก็เสื้อผ้าสวยๆจากแม่ลูกหมีนะคะเพราะว่าเอ่อหนูบ่สามารถเอาออกมาได้เพราะว่าหนูเอ่อเรียง คือเข้าใจว่าของหนูตอนเนี้ยมันเยอะมากหนูจะเรียงไว้เป็นชั้นๆเรียงไว้เป็นชั้นๆ พอถึงเวลาที่จะไปออกคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยหนูค่อยเอาลงมาอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า มันมันหนาแน่นมาก ใช่แต่ว่าหนูต้องขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณ เอ่อแม่แม่ทุกท่านที่ support เลยนะคะอย่างเช่นกับแบบว่าแม่ลูกหมีจะ support เรื่องชุดอะไรอย่างนี้ต้องขอขอบคุณขอขอบคุณชุดจากแม่ลูกหมีด้วยนะคะแล้วก็รองเท้าจากแม่บีนะคะ แล้วก็รูปสวยๆจากแม่หนมเค้กนะคะแม่มันหอยบ่ได้เพราะว่า มันมันต้องใช้ไอ อะไรไม่รู้อะเจาะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะหนูกุหนูหนูไม่กล้าเจาะ หนูกลัว กำแพงเงินเสีย แต่ว่าหนู เอาไว้ตรงนู้น อุ๊ยสวัสดีพี่โจค่ะ รอดูชุดใหม่บนเวทีได้ละโอเคค่ะเอ่อเพิ่นหัวจะส่งให้หนูวันนี้นะคะ เอาออกมาปุ๊บล้าวลมอีกจริงถ้าออกมาปุ๊บหนูจะแบบ หนูอยากเอาให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงแต่ว่ามันจะน่าเกลียดเกินไป มันมันเยอะมาก หนูมีมีค่ะ มีรองเท้าบูทสีขาวนะคะ ใช่ครับ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณครับ แต่ก็คือ เอ่อ ส่วนมากชุด ส่วนมากชุดตัดอะค่ะทุกคนค่ะ ส่วนมากชุดตัดมันจะเป็นแบบว่า หนูจะไม่ค่อยใส่รองเท้าบูท ชุดชุดตัดอะไรอย่างเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะโชว์สรีระขา มันเป็นสไตล์พี่แอนอรดีไปดูเลยค่ะ มันเป็นสีโซ่สรีระขา มันเลยสวยกว่านี้จะมีอีกไหม วันนั้นน่ะหนูลืมเอาเกิบไป เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยหนูลืมเอาเกิบ เมื่อวานหนูลืมเอาเกิบไป นี่ รูปที่แม่บีนะคะทำให้ขอบคุณแม่บีนะคะ สวยมากเลยอุ้ยอันนี้รูปวันเกิดของหนูเอง แล้วก็อันนี้เป็นเอ่อรูปคู่นะคะ ขอบคุณนะคะแม่ อุ๊ยอีนี่เป็นจะซังเนาะคุณหนามันมันอยู่ไกลผู้ชายมันเห็ดหนาเลื่อนๆคืออย่างนี้โว้ยสุดยอด ขอบคุณแม่หนมเค้กด้วยนะคะ ขอบคุณแม่หนมเค้กอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของเยอะมากคือแบบหนูเหนื่อย เหนื่อยที่จะเก็บเวอร์ เพราะว่าแบบพัสพัสดุเฮงแต่ซูมไม่เพิ่มขึ้นอีกหลายๆอีกโอ้โอ้ยเรามาสิพังทลายยี่หลีค่ะ หน้าอยู่แล้วหนูจะไปล้างหน้าอาบน้ำนอนแล้ว ไปออกกำลังกายแล้วก็ไปกินเขามาทุกคนค่ะ คือหน้าอยู่แล้ว เท่าแห้ง ตกมาปีนี้เท่าไรมีรูปวันเกิดบอดติดผนังแล้วไป โอ้ยไม่เอา มันหลอนเกิน มันหลอนโพด คุณพี่ มันหลอนโพด อันนี้ใช้ดีมากเลย มันขึ้นได้นะคะ พี่โจอยู่ไหม พี่โจออกแล้ว มันขึ้นคู่ได้นะคะ แต่ว่าพี่โจออกแล้ว อ๋อว่าแล้วกลิ่นเหมือนอะไร เหมือนครีมทาผิวเราเลย แม่มันไม่ขึ้นเชิญอ่ะ เมื่อกี้หนูหาแล้วนะ มันมันมันไม่ขึ้นค่ะ มันไม่ขึ้น สวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมไปเบิ่งหนังคายอ้อเลยค่ะแม่ แม่จ้าอะไรมาให้หนูเนี่ยบักดำมันแย่มันจำหนูกะบ่ได้ ตัวจริงที่เขามาอุ้ยขอบคุณนะน้องโยเกิร์ตน้องโยเกิร์ตก็น่ารักมากๆเลย ขอให้หนูตั้งใจเรียนนะ อายุสิบหกปีใช่ไหม ถ้าพี่จำไม่ผิดเมื่อคืนอะ ผู้คนค่ะ อีหลาสีบินแล้วเด้อ จะบินนะคะ แผนของหนูมีอ่า หนูหนูลาหนูลาทางค่ายนะคะ วันที่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ห้าวันนะคะ พอดีว่า เอ่อ ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึง แต่ว่า แต่ว่ากลุ่มปิดนะคะ กลุ่มปิด อี พี ที่ห้าสิบเอ็ด เอ่อ สีกาหงเนาะค่ะเนาะ สีกาหงคือปะล่ะ น่าจะเป็นนาง เอ่อ กากีหง ตอนนี้ก็คือกำลังสับสนกับชื่ออยู่นะคะ เพราะว่าบ่ฮู้เราสิเอาชื่ออันใดแท้ ก็สีกากีหงนะคะ ทุกคนค่ะ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวนะคะ แอนนี่เดเลนอยู่ด้วยค่ะเด้อ หนูได้มาแสดงร่วมด้วยอยู่นะคะ แต่เพียงแค่ว่าหนูจะกลับวันที่ ยี่สิบแปด ตอนเช้า เพราะว่าไลฟ์เรามันเป็นไลฟ์วันที่ยี่สิบแปด ของหนูก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ตอนเช้า ก็ไม่ได้ซ้อมใหญ่กับเพื่อนนะคะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด เอ่อ บินกลับมากรุงเทพน่าจะดึกเลย ใช่ บินกลับมากรุงเทพน่าจะดึกเลย หนูก็ว่า เออ แต่ว่าขออนุญาตบอสเอ่อกับ เรียบร้อยแล้วนะคะ อายไปใส่น้องไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่ สนีอีลาก็คือสวยโกนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่มากๆเลยนะคะ ก็คือ พูดอะไรล่ะ ก็คือทุกคนค่ะ อัน ช่วงนี้หนูกำลังคิดหาคอนเทนต์ทำอยู่ มันเปิดรายได้ได้แล้ว แต่ว่าว่าสิเมื่อบานฉันดอกว่า หนูพิมพ์ไปอันที่หนึ่งเนาะ อัน อันไหนลูก อ๋อ พ่อหนู add เฟซพี่ไปแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวพี่ดูให้นะ ลูกไส้เจอเสียแกเบียร์อยู่ป่ะจ๊ะ โอ้โห แม่ชุดใหม่หนูเป็นยังไงบ้าง หมวดโจไปด้วยหรือเปล่าคะ ไม่ไม่ได้ไปนะคะ ไปฮ่องกงไม่ได้ไป พี่โจไม่ได้ไปด้วยนะคะ ที่ที่ไปก็จะมีเป็นพี่ป๊อกกี้ พี่อาร์ม แล้วก็พี่น้ำ น่าจะใช่นะคะ แต่ว่าพี่อาร์มพี่น้ำเขาไปส่วนตัว แต่ว่าไปฮ่องกงเหมือนกัน ใช่ ของพี่โจรอทริปเอ่อเชียงใหม่นะคะ เอ่อเดือนนี้ลาวันลาพี่โจหมดแล้ว วันลาพี่โจหมดแล้ว ของหนูก็หมดแล้วเหมือนกันค่ะวิ่งลาบ่อย ไม่ไม่ค่อยอยากลาบ่อยเท่าไหร่ค่ะ พี่โจไปเตะบอลลูออโอเคครับแม่เอาเสียงก็หายเห็นตาฟังวังสามหมออ๋ออ๋ออ๋อเห็นตาพี่น่ารักมากเลยค่ะ เมื่อคืนอุ๊ยขอบคุณนะลูก พี่ขอขอบคุณน้องโยเกิร์ตนะที่ติดตามพี่มาแบบว่าตั้งนานแล้ว แล้วก็ไลฟ์เวลาพี่ไลฟ์หนูจะตามไปดูไลฟ์ตลอดเลย น่ารักมากเลยว้ายขอบคุณสำหรับหนึ่งดาวนะคะ น่ารักมากเลยเฮ้ย เราไลฟ์มายังไม่นานเนาะทุกคนขาย อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดก็คือบอกเลยว่า หนูหนูเห็นแค่รูปที่โพสต์ค่ายโพสต์แล้วหนูหัวเราะดังมาก เป็นแต่อยากหัวหลายพี่น้องค่ะ คือแบบว่า <laughs> บอที่สีกาหงนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วด้วยค่ะเดี๋ยวซื้อตอนนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าแบบพอหอดมือปุ๊บสิได้เขาเบิ้งเลยแต่บ่ยากเนาะค่ะ ทุกคนค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะคะแอนนี่ก็แสดงเหมือนเดิมนะคะเห็นตาฟังวังสามหมอเป็นอะไรนะคะ เป็นวันนี้ชวนพี่ไปบ้างนะจ๊ะพี่โจไออย่างเนาะค่ะแม่ หนูบอกเข้าใจ บอดบิ๊กเป็นสีเก้าแต่อยากหัวทุกคนค่ะ อย่าลืมซื้อบัตรด้วยค่ะเด้อทุกคนค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะคะ มียังสิถามอีหลาบ่เนาะมีอะไรจะถามหนูไหมเนาะครับ ตอนนี้หนูคิดอยู่ว่าหนูจะไปสารคามกับเพื่อนดีไหม สกายทางเดินว่าอ้าย ปักหมุดยังตอนนี้ตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้นะคะทริปเชียงใหม่แต่ว่า มีแผนแน่นอนนะคะเพราะว่าหนูค่อนข้างที่จะ เอ่อเกรงใจบอสนะคะเพราะว่าหนูหนูล้าบ่อยแล้ว แม่งค่ะ เพราะว่าเดือนนี้หนูก็ลายาวอยู่ ไปฮ่องกงนะคะ สิบหกปีหนูโตเป็นผู้ใหญ่แล้วหนูไม่อยากโตเลยค่ะ ตอนเป็นเด็กอยากโตคืออย่างนี้พี่นี่ ตอนเป็นเด็กอยากโตมากพอโตแล้ว อยากกลับไปเป็นเด็กเหมือนเดิม เจ็บสุดก็แค่หกล้ม ตอนเด็กน่ะ พอใหญ่ขึ้นมาโอ้ยหลายอย่าง ใช้ชีวิตวัยเด็กให้คุ้มนะลูกอุ้ยขอบคุณสำหรับดาวห้าดวงนะคะพี่วราพรจำปาทองขอบคุณนะคะ คือบอสีกากบ <laughs> อันนั้นอาจจะ ดูรุนแรงไปไหมคะ เห็นตาฟัง วังสามอ หอมมาก เมื่อไปดอกเดี๋ยวเป็นแนวอื่นสารคามมัน บอสเฟมก็อยู่นั่นโอ้ยอยากไปอยู่เด็ด กลัวเป็นแนวอื่น สวัสดีแอนนี่ Mabuhay ฟิลิปปินส์ miss you ที่นี่มากเลยฉันดูรายการของคุณเมื่อวานคอยสนับสนุนเสมอ โอ้ย thank you I love you เทดมาจ้ามาจ้าเหรอ หันมามกรารอดูวันลาอ้ายนำก่อนค่ะงานวงใหญ่ก็น่าจะเยอะใช่ค่ะแม่ ช่วงนั้นน่าจะงานเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้า เดือนหน้าก็ใกล้ เดือนหน้าจะเป็นเดือนหน้าน่าจะเป็นเดือนสุดท้ายที่ที่ที่ปิดวงนะคะก็ เดี๋ยวหนูจะหาวันวางไปเนาะค่ะเนาะให้ มันสิได้อันนี้ ไปกับไพลูเชียงใหม่มีลุ้นไหม ไปกับพี่โจค่ะแม่ <laughs> ลุ้นได้ค่ะแม่ลุ้นได้ <laughs> แต่ไม่รีบนะคะ <laughs> เขาเป็นแม่ยิ่งได้แม่เขาแบบคีบลูก เขาบนฟ้าว รอไปสารคาม บ้านเราอยู่สารคามบ้านพี่โจ อยู่ใกล้บอสเฟม อยู่ใกล้บอสเฟมด้วยนะคะ เห็นตาฟัง วัง สาม Mabuhay ฟิลิปปินส์ I'm fine and you มาจ้า ไปกับตำรวจค่ะถ้าตำรวจมา ลูกสาวกับมาวางจะเทียเลยค่ะ แม่ จะรุน ที่เชียงใหม่ โอเคค่ะอุ้ยทุกคนหนูก็ไม่กล้าไปเอาจริงๆแล้วหนูยอมรับเลยหนูปากเก่งไปงั้นแหละว่าว่าแบบ อันนี้นะแต่ว่าหนูไม่กล้าไป หนูยอมรับเลยว่าหนูไม่กล้าไปหนูจะ จังไดหนูจะเป็นจังได ก็ไม่กล้าไปไหมคะ ลินลินค่ะแม่แม่ฝนสวัสดีค่ะ หนูไม่กล้าไปแม่ เขาก็เป็นแม่ยิ่งเนาะ เออ ถ้าสมมุติไปก็ต้องเป็นห้องพักแยก ไปนั่งรถน้ำกันได้เลยล่ะ อ๋อฟิลเพื่อนได้อยู่ แต่ยังไม่กล้าเนาะค่ะเนาะไม่กล้าดอกคนขา <laughs> หนูยังไม่กล้าเด้ หลายเดือนแล้วเด้แต่ว่าหนูก็ยังไม่กล้าเหมือนเดิม มันไม่ง่ายเนาะ คุณเป็นฟงเป็นแฟนอะไรวะ อ้ายบ่ว่างไรนะบ่รู้ ใช่ค่ะพี่ๆไปเตะบอลนะคะเขาก็ขึ้นเป็นแหมเป็นผู้หญิงผู้หญิงแมนเขาก็ทำท่าเว้าแป้งสั่นแหละ อืม ไปก็ต้องไปกับเพื่อนค่ะลูกใช่หนูอยาก เอาพี่ป๊อกกี้ไปด้วยได้ไหม หนูเอาพี่ป๊อกกี้ไปด้วยนะพี่ป๊อกกี้นี่ก็คือ ถ้าหนูไปไหนหนูอยากให้พี่ป๊อกกี้ไปด้วยตลอดเลยเพราะว่า อย่างน้อยหนูก็สบายใจ ใช่ค่ะ สวัสดีลูกแอนนี่แม่สูตรรู้จักสวิต ว้ายจากสวิตเซอร์แลนด์เลยเหรอคะอุ้ยขอบคุณนะคะแม่ ที่นู่นอากาศดีเป็นไหมคะฝนตกบ่เนาะค่ะ ไปสิไปให้สองคนแล้วเนาะอ๋อโอเคโอเคค่ะแม่โอเคโอเคค่ะ ไปแน่รอรอ ว้าย กลัวแอนนี่ทำไม่ดี แม่ อันนี้ลูกสาวเลยนี่แม่นี่ลูกสาวเอาไหมแม่ โอ้ยแม่อ้อยสวัสดีค่ะหนูมาโดนรถด้วยค่ะแม่เอาเพื่อนไปน้ำจัดลูกอบแม่นค่ะหาหมูไปน้ำจัดบอลคืนใช่หนูต้องเอาเพื่อนไปด้วย ไปคนเดียวรถเสียแม่เนี่ย แม่ก็เป็นอย่างนี้ โอ้ย สุดยอดเลยแม่ฉัน แม่ฉันนี่ที่สุด ตอนนี้ร้อนมากๆลูกอันนี้น่าจะเช้าอยู่ไหมคะอุ๊ยสวิตเซอร์แลนด์ เป็นเมืองเป็นประประเทศที่แบบว่า ใฝ่ฝันมากมันสวยมากแม่หนูแบบหนูหนูชอบดู แมนสวิตเซอร์แลนด์ไอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยซุ่มนี่ มันงามงามเป็นประเทศที่สวยมาก ฝากแม่สูดอากาศหายใจทางนั้นด้วยนะคะ กลัวลูกเราทำลายของหลวง โอ้ยอย่าว่าขอว่า อย่าว่าบาป อืม อย่าว่าบาปโอ้ยคิดก่อนสารคามจังใดดี แม่ซูบอกลูกไปคนเดียว โอ้ ว้ายเป็นห่วงตำรวจค่ะ แม่ อ๋อตอนเย็นเหรอคะ อุ๊ย อิจฉาจังเลยอะแม่ อิจฉาจังเลย แฮงบ่ปากอยู่ค่ะมีแต่ยิ้ม แต่พอเราอยู่กับหนูเราก็เว้าอยู่ได้แม่ ส่วนมาก ทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้จะกลายเป็นหนูเองที่แบบว่า เงียบ แต่อายสิชวนเว้า เริ่ม หรือว่าเราเริ่มเป็นสาวแล้วงี้เหรอ เท่ากับเริ่มเงียบ เขินแบบเขินอยู่ในใจ เขาเขาบอกว่าถ้ามันรู้สึกจริงๆอ่ะ มันจะอยู่ข้างใน ถ้ามันรู้สึกจริงๆ มันจะอยู่ข้างใน มันจะไม่แบบว่า ไม่แสดงออกมา โอเคค่ะแม่ งั้นหนูขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ พอกันมือหนาเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมซื้อบัตรเด้อค่ะ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ สี กากีหงส์นะคะ พี่น้องแค่ซื้อเรื่องกับเป็นตาตื้นตันใจแล้ว อืม นะคะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกด้วยนะคะ อย่าลืมฝากติดตามนะคะ เพจแอนนี่โตเกียวมิวสิกนะคะ แล้วก็ทางผู้ใดสนใจที่สีขาวดอมแอนนี่โจนะคะ ทางเพจหนูปักหมุดไว้อยู่นะคะ เข้าไปสแกนได้เลยนะคะ เข้าไปสแกนได้เลย โอ้ยพี่น้องขออนุญาตไปตัดสินใจก็ได้ค่ะว่าสิไปสารคามดีบอเพราะว่าหมู่พวกก็คือตอนนี้ก็คือพากันแบบว่าเออแอนนี่มึงไปไปไป <laughs> สีเก้าของดีค่ะแม่นะคะไอ้กระบอกเลยจะช่วยนี้ละ เราต้องรอดูนะคะ ติดตามตอนต่อไปนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เออพี่น้องคะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อสำหรับหัวใจแม่เข้าไปในกลุ่มว้ายแรงมาก คุณแม่ แม่สู่เลิศเวอร์ ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้มีแต่คนหักคนแพง อุ้ยขอบคุณหลายค่ะพี่ ตัวจริงพี่แอนพูดเพราะน่ารักมาก หนูจะติดตามตลอดเลยนะคะ หนูจะไม่ไปไหน อุ้ยขอบคุณน้องโยเกิร์ตนะคะ รักเด้อลูก ขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อ ฝันดีนะคะ ฝันดีค่ะแม่ ลูกชายแม่สีแดงมาบ่เนาะ ต้องรอติดตามอีกแล้วค่ะ ไปไปลงไลน์ไปนอน โอเคค่ะ พอกันมื้อหน้าด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกๆ หัวใจและคอมเมนต์นะคะ